มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์100ล้านครับกับทีมงานทนายรัชชานนท์ลงพื้นที่ณบ้านยางใหญ่ครับตำบลยางใหญ่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีในเนื้อที่1งาน86 ตารางวาครับผมที่ดินติดถนนลาดยางดำใจกลางหมู่บ้านคางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยางใหญ่บ้านยางใหญ่ตำบลยางใหญ่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีที่ดินแปลงนี้สวยงามมากครับเหมาะสมครับสำหรับการเฮ็ดคาเฟ่นะครับผมสร้างบ้านแปลงเฮือนทำเลค้าทำเลขายรวมไปถึงนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารีสอร์ทห้องพัก นะครับผมซื้อเป็นมรดกให้ลูกให้หลานให้ครอบให้ครัวเป็นที่อยู่อาศัยครับผมที่ดินแปลงนี้ครับติดถนนลาดยางดำสวยงามที่ดินถมแล้วครับผมพร้อมปลูกพร้อมสร้างพร้อมเป็นที่อยู่อาศัยได้นะครับผมในเนื้อที่1งาน86 ตารางวาตั้งอยู่ที่บ้านยางใหญ่ ตำบลยางใหญ่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้อสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ